สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่กิตที่ช่อง C ทุกคุณ คลิปนี้เดี๋ยวเรามาแกะกล่อง Majorette Tune-Up Series สองกันครับทุกคนครับ อ่ะมาดูกันเลยครับทุกคนครับสำหรับนะ Tune-Up Series สองนะลักษณะยังเป็นเหมือนเดิมเป็นกล่องกระดาษนะกล่องแปดเหลี่ยมนะด้านหน้าเขียน Majorette Tune Up Seven Surprise ของเซอร์ไพรส์เจ็ดอย่าง Tune Your Car แล้วก็เป็นภาพนะ Audi อาร์ แปด แม่คันเท่เลยคันนี้นะกล่องจะออกลักษณะออกสีขาวๆเงินเงินนะครับด้านข้างก็นี่ครับ Find the Ultra Rare One นะ Ford Bronco Ultra Rare โคตรสวยคันนี้ครับมี สิบแปด แบบนะให้สะสมครับนะรายละเอียดนะแล้วก็เป็นแผ่นชิปมานะลายเส้นต่างๆนะครับนี่ครับอือหือก็รหัส บี เค อันนี้ บี เค ยี่สิบเจ็ด นะฝั่งนี้นะจะจำหน่ายในประเทศไทยเราก็เป็นบริษัทซิมบาทอยประเทศไทยเนี่ยเขาผลิตเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเพิ่งผลิตนะประเทศไทยเรามีโอกาสได้เล่นก่อนนะทั่วโลกนะโอเคเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันครับทุกคนครับแกะยากนะ โคตรเท่โคตรเท่อ่านี่นะทุกคนนะ ปึ๊บนี่โอ้หมุนตรงนี้ออกครับปึ๊บ อึ๊บ ออกยากนิดนึงนะอึ๊บอ่าออกแล้วออกแล้วปึ๊บอูปึ๊บปึ๊บอ่า ครับอ่านี่นะ นี่เดี๋ยวเราของแต่งอยู่ในนี้ครับทุกคนครับอืมนะ วางไว้ตรงนี้ปึ๊บอ่าหลายคนอาจจะรู้แล้วว่าเป็นอะไร นะเดี๋ยวเรามาดูอีกรอบนี้กล่องจะเป็นสีแดงนะตรงซีรีส์หนึ่งจะเป็นกล่องสีออกน้ำเงินนะครับชิปด้านข้างเอามาดูว่าเป็นอะไรครับทุกคนครับเอ้ย ชิปนะดูล้อซะก่อนแม่ล้อหกก้านสีทองนะอย่างเท่อย่างเท่ตัวรถออกสีขาวๆนะ ฟึบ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  โอ้ยสวยไหมล่ะทุกคน Toyota จี ที แปดหก โอ้โหดูล้อล้อโคตรเท่โคตรเท่เออ นะอืมอ่ะ หยิบออกมาให้ดูหยิบออกมาให้ดูฟืบนะ อ่ะวางไว้ตรงนี้อู้ว้าว นะ นี่สำหรับ จี ที แปดหก Majorette ยังไม่เห็นทำออกมาในรูปแบบอื่นนอกจากอยู่ในเซตของ Tune Up นะยังไม่ทำออกมาเป็นซีรีส์ปกติธรรมดา นะโอ้โหเปิดฝากระโปรงได้ไหมรุ่นนี้ยังนะ ไม่ใช่เบอร์นั้นนะอือหืออ่ะ ยังไม่ได้นะยังไม่ใช่เบอร์ยี่สิบใช่ไหมอ่ะนี่ครับโคตรสวยนะตัวรถเป็นสีขาวฝากระโปรงดำนะครับทุกคนด้านข้างตัวอักษร จี ที นะครับมีลวดลายสีแดงดำเนี่ยล้อโอ้โหสีทองด้วยนะล้อหกก้านสีทองโคตรเท่ครับทุกคนนี่ อือ ไฟหน้าออกสีดำๆไม่โคตรเท่ โลโก้ของโตโยต้ากระจังหน้าเขาฝั่งนี้นะวันนี้ก็กระจกมองข้างอ่ะดูด้านล่างนิดนึง เนี่ย อ่านี่ครับโตโยต้า จี ที แปดหก โอ้โคตรเท่โคตรเท่นะอือหือ นะนี่ครับด้านหลังก็ไฟท้ายแม่ไฟท้ายแต่งออกสีเงินเงินนะ นี่ครับทุกคนอ่ามาดูกัน นะ นี่แหละครับนะ เออเดี๋ยวให้ดูชิปนี่ชิปด้านข้างก็จะบ่งบอกเลยว่า Majorette Tune-Up Series สองฟึบเอาชิปออกมาดูฟึบ นี่ครับ Toyota จี ที แปดหก Speed Hunter นะ Rare จัดอยู่ในกลุ่ม Rare นะครับอ่ะ เอาไว้ตรงนี้ครับทุกคนฟึบนะอ่ะมาดูในส่วนของของแต่งนะเออของแต่งนะครับเปิดออก ของแต่งเราก็อ่าตรงนี้ฟืบโอ้โห ดูโคตรสวย ของแต่งเป็นโครเมียมสีทองแสบตาเลย ดูดิโอ้โห ดูดิครับทุกคน แม่ นะโอ้โห นะ อีกฝั่งหนึ่งล่ะเป็นไร อึบ โอ้โหเป็น เป็นล้อทุกคนนะมีสติกเกอร์แล้วก็ล้อยางมา สี่เส้นนะครับนี่ครับอือ สติกเกอร์พี่กิตไม่เคยติดหรอกนะ <laughs> ส่วนใหญ่ก็เอาไว้นั่นแหละนะครับแล้วก็ เป็นล้อยางสี่เส้นนะครับทุกคนนะ หนึ่งสองสามแล้วก็ สี่นะครับมีล้อยาง ล้อยางมาแต่งสี่เส้นครับทุกคนครับนะแล้วก็แผ่นนี้ก็เป็นแผ่นรายละเอียดว่า ในซีรีส์นี้นะนะมีอันไหนกันบ้างมีลักษณะการแต่ง นะครับคันที่มีแต่งด้านบนด้านล่างคันที่มีสวมด้านบนคันที่มีแต่งและสวมล้อยางหรือประกบด้านบนอะไรของแต่งต่างๆนะครับนะแล้วก็หลักๆก็นี่ครับสิบแปดแบบนะ สิบแปดแบบนี่โอ้โห Ultra Rare Ford Bronco โอ้ยคันนี้โคตรเท่นะ นี่ครับก็มีใบแบบนี้มาให้ด้วยเออนะครับเอามาดูของเรา นะ นี่ครับอือนี่ Toyota จี ที แปดหกโอ้โหอย่างเท่อย่างเท่นะ เออนี่เอาประกบ นี่ เอาประกบแบบนี้โคตรเท่นะเราต้องประกบก่อนจะใส่ใส่ล้อยางแล้วจะประกบยากนี่นะ นี่ของแต่งเป็นแบบ โครเมียมโคตรสวยนะนี่มันจะมีร่องด้านล่างก็ ประกบกันตรงกลางรถก็น่าจะพอดี นะครับเดี๋ยวพี่กิตใส่เลยแล้วกันครับทุกคนครับนี่นะ ตรงนี้ขึ้นมาหน่อยอือตรงนี้ขึ้นมาหน่อยติดแง่งนี้ขึ้นอ่า นี่ได้แล้วอ่านี่นี่ เข้าล็อกกันปึ๊บ เข้าล็อกโอ้โหอย่างเท่เลย ดูครับทุกคน ใส่ของแต่งเข้าไปแล้วโคตรสวยอ่ะดูดิ นะเอาใส่ล้อยางเข้าไปซะหน่อยนะนี่ล้อยาง นะ ใส่เข้าไปล้อล้นเลยนี่เป็นล้อล้นล้นนะ นี่โอ้โหโคตรเท่เนี่ยเห็นไหม นี่ใส่ล้อล้นเข้าไปนี่ นะครับทุกคนครับนะ แต่งล้อเข้าไปเนี่ยประกบเข้าไปแบบนี้ นะครับ เออนี่ประกบเข้าไปแบบนี้นะ อ่ะอีกล้อหลังล่ะก็ ใส่เข้าไปแบบนี้เลยครับทุกคนนี่แบบนี้เลย นะฮะ ล้อหนึ่งไหนนะนี่ครับ ก็ใส่เข้าไปแบบนี้ครับทุกคนนี่โอ้โห ดุมากนะนี่พอใส่เข้าไปแล้วเป็นไงล่ะ อ่ะก็ถ้ามันไม่เข้าที่เข้าทางก็ ปรับให้สวยให้เท่นะครับทุกคน นี่นะโอ้ดูดินะ โอ้โหโคตรเท่โคตรเท่ดูดู แม่ อย่างสวย ดูครับกระจังหน้าซี่โอ้โหสวยมากเท่มากนะ ใส่เข้าไปแล้วอย่างสวยครับทุกคนนี่ Tune Up Series สองคันนี้โอ้โหสปอยเลอร์ สวย นะ Toyota จี ที แปดหก คันนี้โคตรเท่ฝากระโปรงดำด้วยนะโอ้โหไปหาจัดกันได้คันนี้นะ เบอร์ยี่สิบเจ็ดครับอย่างสวยครับทุกคนครับ ยังสวยเลยครับ Toyota จี ที แปดหก คันนี้นะอยู่ในเซตของ Tune Up Series สอง ของ Majorette ครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทอยู่ เซเว่น อีเลฟเว่น ไปหาจัดกันได้ครับทุกคนครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กิตและช่อง C2Kun ด้วยครับคลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนครับทุกคนครับ สวัสดีครับ